สวัสดีครับ ฟังมันไม่โอเค เวอร์ชั่นห้องเดียวจาก
น้องเจ้าขุนครับ
โอเคเลย โย
อย่าได้เห็นกันอีกเลย หน้าตาเฉยแบบนี้ทำกันได้ ทุกวันนี้พี่อยู่กับความช้ำใจ
โย
เจ็บอย่างนี้ไม่ขอทนต่อไป คุณหน้าตาซื่อที่ดูจริงใจ จะไม่ไปเปลี่ยนไปได้นะคนเรา
เชิญบ้าง
อย่าได้เจอกันอีกเลย พี่ขอทำเฉยนะในคนหลายใจ ก็เมื่อวันนี้พี่เห็นกับตา เพราะว่าพี่ยืนอยู่ที่หน้าบรรยาย เห็นอยู่ว่าเธอจะรักหรือไป ขอตัดใจหมดใหญ่ๆกันแล้วกัน มันไม่โอเค จะไปทะเลไปเสียดีกว่า ขึ้นอยู่ต้องเจ็บเลยมา ต้องฉีกสัญญาจบปัญหา no way มันไม่โอเค เพราะจบสายเปตั้งแต่บัดนี้ ขึ้นอยู่ต้องเจ็บต้องฟรีเจอคนแบบนี้บอกอีกทีมันไม่โอเค
มันไม่โอเค ตัว โยก
อย่าได้เจอกันอีกเลย พี่ขอทำเฉยนะในคนหลายใจ ก็เมื่อวันนี้พี่เห็นกับตา เพราะว่าพี่ยืนอยู่ที่หน้าบรรยาย เห็นอยู่ว่าเธอจะรักได้ไป จึงขอแต่ใจหมดเยอะๆก็แล้วกัน มันไม่โอเค จะปล่อยทะเลไปเสียดีกว่า ขึ้นอยู่ต้องเจ็บไปมา ฉีกสัญญาจบปัญหา no way มันไม่โอเค เพราะจบสายเปตั้งแต่บัดนี้ ขึ้นอยู่ต้องเจ็บตัวฟรีเจอคนแบบนี้บอกอีกทีมันไม่โอเค มันไม่โอเค มันไม่โอเค ก็มันไม่โอเคเย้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 
จึ๊บตัว จึ๊บ โอ้โห
เอ้ย
ปรบมือหล่อจริงๆแบบนี้โอเคไหม
ใจ โอเค
โอเค ติดตามเพลงใหม่ได้อีกนะครับจากน้อง
ครับผม เจ้าคุณครับผม
เอ้ยเจ้าขุนทอง
ร้องลู ยุงคบคุณน่ะ มาไปแล้วมาไปแล้ว
อืม
มาไปแล้ว
ดังๆ เต็มเต็มเสียงเอาไหม
แล้วเจ้าคุณครับ
เอ้ยลงรถก่อน จะไปไหน ไป ไปแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน <laughs> ไป
โอ้โน
นั่น เดินหน้าถอยหลังไป
ไปละ